สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงที่รักและเคารพครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านภิญญูชาวด์นะครับ ผมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า นะครับ ก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนที่เทิร์นนะครับ เครื่องเสียงกลางแจ้งมือสอง ก็ตั้งอยู่ที่บ้านจะแกแซงนะครับตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม ก็เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนนะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ อ่าวันนี้มาดูสินค้านะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามานะครับ มาดูตัวแรกครับจะเป็นในส่วนของ rack เด้อพี่น้องนะครับท่านใดที่กำลังมองหา rack เครื่องปรุง rack ใส่ power นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น rack ของยี่ห้อนี้เลยพี่น้อง เอ็น พี อี นะครับ ตัวนี้สวยมากครับนะ นะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆงามๆเลยครับ ตัวนี้ขนาดความสูงนะครับ สิบสอง ยู นะครับ ความสูงอยู่ที่ สิบสอง ยู นะครับ ความลึก อยู่ที่อยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ความลึกอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ความสูง สิบสอง ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขอตัวละ สองพันหนึ่งร้อย ตัวนี้รับเองเด้อพี่น้อง สองพันหนึ่งร้อย บาทรับเองนะครับตัวนี้นะครับ มีถุงซิปด้านหลังนะครับ ตัวนี้ล็อกแน่นนะครับนะครับ สภาพนะครับ สภาพตามนี้เลยเด้อพี่น้องนะครับ ตัวละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ รับได้ที่ร้านเด้อครับ ตัวนี้ส่งได้แต่จะมีค่าส่งนะครับ ตัวนี้ส่งได้แต่มีค่าส่งนะครับ ตัวนี้แหละ เอ บี เอส เอ็น พี อี นะครับ สิบสอง ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้วนะครับ นี่ครับสายเครื่องไฟนะครับ ผมสายเครื่องไฟนะครับ ผมเขาเรียก ตัวนี้เป็นของเมกาเทคนะครับ ผม เขาเรียกเป็น เป็น cross นะครับ ผมตัวนี้ cross นะแต่ cross แยกนะครับ ตัวบนก็จะเป็น mid high นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่เลยพี่น้องไฟสีฟ้านะครับ รุ่นใหม่ไฟสีฟ้านะครับ แอล อาร์ นะครับ ตัวล่างก็จะเป็นซับวูเฟอร์นะครับ นะมาดูด้านหลังครับ เวลาต่อการใช้งานนะครับ เวลาต่อการใช้งานนะครับ คือ ซี เอช หนึ่ง ก็คือ in เข้า in นะครับ ลิงก์ก็คือลิงก์มาอีกตัวนะครับ ลิงก์ก็คืออีกตัวนะครับ in out link นะครับ in เข้านะครับ ลิงก์ก็คือลิงก์ไปอีกตัวนะครับ ผม out คือออก อันนี้คือออกกลาง อันนี้ออกเบสนะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่มากพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพตัวนี้ใหม่มากนะครับ มือเยอะแต่มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ เมกาเทคเด้อพี่น้องนี่ sub bass นะครับ sub bass กลางแหลมนะครับ ตัวนี้ขอตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ รับได้ที่เมืองสุรินทร์ครับ รับได้ที่ร้านเด้อพี่น้องมาทดสอบฟังเสียงได้นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับ ไฟสีฟ้านะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทตัวละนะครับ มาดู cross สามทาง ตัวนี้ K Power นะครับ cross สามทาง K Power สภาพสวยเช่นเดียวกันนะครับในด้านหลังก็จะไปเล่นสองทางสามทางได้ ตัวนี้ cross K Power นะครับ ตัวนี้ขอ ตัวละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทพอพี่น้อง เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับคอร์ส K Power นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ตัวละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท นี่ครับ มาดูทีเด็ดครับ ดี บี เค นะ ตัวนี้ อี คิว สองชั้น ดี บี เค นะครับ นี่ มีไมค์พัดนะครับ ผมตัวนี้ low cut ตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ของแท้ได้พี่น้อง ตัวนี้ของแท้นะครับ ตัวนี้ขอ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมรับได้ที่ร้านนะตัวนี้สวยมากครับพี่น้อง อี คิว ดี บี เค นะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับ อี คิว ดี บี เค ตัวนี้สวยมาก รอบนี้สวยมากครับพี่น้องนะอย่าลืมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ ด่วนเลยเด้อพี่น้องนะฮะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอบคุณและสวัสดีครับ